สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนดูเหรียญหลวงพ่อกวย หลังหนุมานปี 56 ครับ เหรียญที่ผมจะนำมาให้ดูเป็นบล็อกธรรมดานะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างด้วยกัน 5 บล็อกนะครับ มีบล็อกธรรมดา อย่างที่เห็นอยู่นี่นะครับ แล้วก็บล็อก 1 ขีด บล็อก 2 ขีด บล็อก 3 ขีด แล้วก็บล็อกวงเดือนครับ บล็อก 1 ขีดก็จะมีตรงนี้ 1 ขีด 2 ขีดก็จะมีตรงนี้ 2 ขีดครับ 3 ขีดก็จะมีขีดตรงนี้เพิ่มขึ้นมา บล็อกวงเดือนจะไม่มีขีดเลยนะครับ แล้วก็จะมีเส้นวงเดือนบริเวณนี้เขาเรียกว่าบล็อกวงเดือนครับ เหรียญนี้เป็นบล็อกธรรมดาครับ คือไม่มีขีด เหรียญรุ่นนี้ก็เหมือนเหรียญย้อนยุคทั่วไปครับ ก็คือเป็นเหรียญโล่หลังหนุมานหรือบล็อกหลังยัน แต่เหรียญรุ่นนี้ที่ผมเห็นที่ผมนำมาให้ดูเนี่ยนะครับ เป็นเหรียญหลังหนุมานครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างด้วยกันเนื้อเดียวนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าครับ เรามาลองไล่เรียงดูกันเลยครับ นี่ครับ นี่ครับหน้าหลวงพ่อนะครับ ดูแผนดูครับ จะลองดูครับ เส้นพวกนี้ต้องคมชัดนะครับ ของเก๊จะไม่คมครับ เนี่ยครับ เนี่ยเส้นพวกนี้ต้องคมชัดครับ ของเก๊เขาจะไม่คมครับ แล้วบริเวณขอบพวกนี้นะครับ จะมีขีดขีดขึ้นเนี่ยมองอย่างนี้ก็เห็นครับ เห็นไหมครับ จะมีขีดขีดขึ้น พวกนี้เก๊ถอดพิมพ์ครับ ทำไม่เหมือนครับ เห็นไหม ตรงนี้ที่เห็นเป็นร่องขอบซ้อนๆเนี่ย บางเหรียญก็ไม่มีนะครับ อยู่ที่การปั๊มครับ ปกติแล้วปี 56 มองตัวตัดแบบนี้ รอยปั๊มตรงนี้ แล้วเป็นตัวตัดลงไปแบบนี้ก็แท้แล้วนะครับ แต่ว่ามีของเก๊เหมือนนะครับ รุ่นนี้คือมีร่องปั๊มแบบนี้ ก็เป็นเหรียญเก๊ก็มีนะครับ แต่จะแตกต่างกับเหรียญแท้ตรงที่ว่าของเก๊เขามาถอดพิมพ์อีกทีครับ จะมีผดบริเวณใต้หู หรือว่าจะมีรอยยับยับอยู่ครับ สังเกตนะครับ บริเวณเนี้ย จะเรียบตึงเลยของแท้ เห็นไหมแต่ของเก๊นะครับ จะมี เป็นเหมือนคล้ายๆผดผิวไม่เรียบตึงนะครับ เนี่ยครับแตกต่างกันอย่างนี้ครับ แล้วก็ของแท้นะครับ จะมีเส้น ขนแมววิ่งขึ้นไปบริเวณใต้ฐานหลวงพ่อระหว่าง หัวแหวนกับยอยักษ์วิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็จะมีจุดบริเวณใต้ฐานหลวงพ่อครับมีอยู่2จุดนะครับ สมมุติว่ามีเส้นขนแมววิ่งขึ้นไปนะครับ จะมีจุดบริเวณนี้กับบริเวณนี้ครับ2จุดครับลองดู เนี่ยครับแล้วก็จะมี เส้นรัศมีใต้ฐานนะครับเนี่ยครับลองดู วิ่งขึ้นไป มีเส้นรัศมีครับ และที่สำคัญเลยนะครับอันนี้เก๊ไม่เหมือนครับไม่ว่าจะกี่ยุคกี่ปี ก็จะไม่เหมือนแน่นอนครับ คือรอยเหยียบตัวตัดครับ บริเวณตรงนี้ กับบริเวณตรงนี้นะครับจะมีรอยเหยียบตัวตัดเป็นวงเดือนครับ2จุดนี้ นะครับ จะ มีรอยที่ใกล้เคียงกันครับ เห็นไหมครับนี่ครับรอยเหยียบตัวตัดนะครับ นี้1จุดจะเป็นวงเดือนนะครับ แล้วก็ จุดนี้อีก1จุดครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ รอยเหยียบตัวตัดอีก1จุดครับตรงนี้ แต่ว่า จุดนี้กับจุดนี้ก็จะบางมากนะครับแล้วก็จุดนี้จะเห็นบางๆมากผมไม่แน่ใจว่าในกล้อง ผมจะส่องให้เห็นหรือเปล่านะครับ แต่เหรียญแท้มีแน่นอนครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับอันนี้เห็นลางๆบางๆเนี่ยครับ เห็นบางๆ เห็นบางๆครับ และเหรียญเนี่ยจะมีรัศมีวิ่งเข้าหา องค์หลวงพ่อนะครับเส้นวิ่ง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 ทั่วเหรียญเลยครับ นี่เดี๋ยวผมจะ เนี่ยครับแบบนี้ครับ วิ่ง นะครับเส้นพวกนี้ต้องคมมากนะครับ ของแท้ต้องคมครับเนี่ยครับเส้น แล้วก็ รอยเหยียบตัวตัดครับ เป็นที่บล็อกเลยครับแบบนี้ นี่เส้น ของเก๊ไม่มีครับ หรือว่ามีก็ไม่เหมือนไม่คมเท่าครับเนี่ยครับ เดี๋ยว ประมาณนี้ครับ รอยเหยียบตัวตัดครับมีทุกเหรียญนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ พวกนี้เส้นพวกนี้ต้องสำคัญนะครับของเก๊มีไม่เหมือนครับหรือว่าไม่มีเลย คือรอย ก่อนเขาจะปั๊มเขาจะขัดกระดาษทรายก่อนนะครับก็จะมีรอยพวกนี้ เกิดขึ้นอยู่ตามเหรียญ บางเหรียญนะครับเท้าหนุมานนี่ขีด2ขีดเลยนะครับ บางเหรียญขีดหนึ่งนี้อันนี้เห็น1ขีดนี่ไงครับอีกขีดหนึ่ง นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ เห็นแล้วนะครับนี่ครับ และเส้นพวกนี้ต้องคมมากๆเลยนะครับ นี่ คมครับความคมคมชัดมาก นี่ครับ ไม่ค่อยชัดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพิ่งหัดไลฟ์ครั้งแรกครับ <laughs> ไม่ใช่ไลฟ์สิเป็นการนำมาลง YouTube ครั้งแรกครับอัดคลิปลง YouTube นี่ครับ ตัวตัดเป็นตัวตัดยุคใหม่นะครับ จะมีรอยเหยียบตัวตัดแบบนี้อันนี้ของเก๊ย้ำนะครับของเก๊มีนะครับรอยเหยียบตัวตัดแบบนี้ นี่ครับประมาณนี้แต่เราดูรอยวงเดือน นี่ครับรอยวงเดือนตรงนี้พวกนี้เก๊ทำไม่เหมือนครับจะเห็นลางๆแล้วก็ตรงนี้ครับของเก๊จะ เขาเรียกว่า ไม่ตึงเท่าของแท้นะครับ ของแท้จะตึงมากเลย เนี่ยครับก็ประมาณนี้ครับ สำหรับเหรียญหลังหนุมานปี 56 บล็อกธรรมดาครับ เดี๋ยวถ้าผมมีเหรียญอะไรมา ผมจะอัดคลิปลง YouTube ไว้มาศึกษาร่วมกันนะครับ สวัสดีครับ